สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกลับสวัสดีค่ะ มาค่ะ มาแล้วมาอีกแล้ว วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อคนที่หาเรื่องคุณเขาเห็นพลังอะไรในตัวคุณช่วงนี้ มาดูสิ ห่างหายไป2 วันคิดถึงจังเลย มาค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูธาตุแล้วก็พลังงานของคุณนะคะธาตุแล้วก็พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ หายไป2 วันดูสิ โอ้ อะไรเนี่ยหายไป2 วันเองนะเนี่ย เพื่อนๆแม่หมอปรับสมดุลได้ดีมาก คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ร้องต่อไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ ร้องต่อไม่ได้ขึ้นเดทขึ้นมาเลยจบ <laughs> เขาบอกไพ่บอกจบ วันนี้ไม่กล้าออกกล้องค่ะเพื่อนๆ ตาขอบตาดำมาก เหมือนหมีแพนด้าเลย <laughs> นอนดึก <laughs> โซธาตุแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ธาตุไฟ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุเหล่านี้นะคะ โอ้โหปะทะกันเลย ไพ่หลักของคุณเป็นไพ่ของศาสนา หรือไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของคุณช่วงนี้อยู่ในช่วงที่มีออร่าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง มีออร่าเปล่งประกาย มีออร่าเจิดจรัสคือ คนธรรมดามองเขาก็จะเห็นค่ะ เขาก็จะเห็นว่าคุณไม่ธรรมดา เพราะว่าพลังงานเปล่งประกายเหลือเกิน ไพ่ใบแรกก็ เปล่งประกายแล้วค่ะ ต่อให้คุณจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ ดูเถอะค่ะ พลังงานนี้เปล่งประกายมาก มาแต่ไกลเลยค่ะ ออร่าเกิดขึ้นเลยค่ะ แล้วที่สำคัญ คุณเป็นคนที่ช่วงนี้ พลังข้างในของคุณมีพลังออร่าเจิดเฉิดฉายแล้วที่สำคัญคุณเป็นช่วงที่เงียบสงบ คือเงียบจริงๆค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ คือ balance ตัวเองได้ดีมาก ควบคุมตัวเองได้ดีมากรักอิสระ ไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครช่วงนี้ขออยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออยู่กับความคิดตัวเอง ขออยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก ถ้าคุณทำงานคุณก็มุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งาน คุณไม่สนหรอกใครจะพูดอะไร ใครจะว่ายังไงทำงานอย่างเดียว แต่คุณก็มีไฟเข้ามานะคะ ไฟตัวนี้ล่ะค่ะสำคัญมาก เพราะอะไร ไฟตัวนี้ก่อเกิดจากทั้งที่พลังงานของคุณอะถ้ามองแล้วนะคะ เห็นเป็นพลังงานที่นิ่งที่มีออร่าที่ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร อยากอยู่ส่วนตัวถ้าทำงานก็ขอทำงานอยู่เงียบๆไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร แต่ลึกๆข้างในคุณนะไฟนะคะ ไฟเลยนะคะ ไฟพร้อมเหมือนกันค่ะ <laughs> ถ้าใครเข้ามาไม่ถูกช่วงถูกจังหวะคุณอาจจะสาดไฟตัวนี้ให้เขาก็ได้ค่ะ เห็นนิ่งๆ เห็นไม่ถือสาใคร เห็นปล่อยวาง เห็นอยู่กับโลกส่วนตัวไม่ยุ่งไม่เบียดเบียนใคร แต่อย่าได้เข้ามาหาคุณในช่วงนี้เป็นอันเด็ดขาด เพราะคุณก็มีไฟค่ะ ไฟตัวนี้พร้อมจะปะทุได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดมาไม่ถูกช่วงถูกจังหวะ ถ้ามาในช่วงที่จังหวะที่คุณกำลังเร่งรีบทำอะไรบางอย่าง เพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่ถ้าคุณได้ตั้งใจทำอะไรแล้ว คุณจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น คุณจะทำจริง ๆ จังๆทำจนไม่สนใจใครเลยค่ะ ว่าใครจะมาอยู่ตรงหน้า ใครจะมาอยู่ข้างหลัง คือมองไม่เห็นใครเลย มองเห็นแต่เป้าหมายหรือตรงงานที่คุณทำอยู่ข้างหน้านั่นแหละค่ะ แต่ถ้าใครมาเตือนหรือถ้าใครมาแย่คุณช่วงนั้นก็คือ โอ้โห ทางใครทางมันเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะสิ่งที่คุณทำคุณถือว่า คุณได้ทำเพื่อใครหลายๆคนแล้ว คุณได้ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อตัวเอง แล้วทีนี้ถ้าสิ่งไหนที่คุณได้ทำไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเรื่องความรักก็ช่างนะคะ ถ้าคุณได้ทำสิ่งนั้นแล้วคุณจะเสพติดมากค่ะ เสพติดจริง ๆ คือ จะติดจะหลงไหลอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ สายตาคุณก็จะจ้องอย่างนั้นแหละค่ะ ถ้าคุณกำลังผลิต อะไรสักอย่างคุณก็จะทำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ใครจะว่าจะอะไรคุณไม่สนใจหรอกคุณจะมองตรงหน้า คุณมองเฉพาะตรงหน้าคุณเพราะคุณอะกำลังพยายามที่จะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาหามาชวนไปโน่นไปนี่ช่วงนี้คุณจะปฏิเสธไปก่อน คุณจะปิดกั้นตัวเองไปก่อน คือยังไม่อยากรับรู้เรื่องอะไรของใคร อยากจะปิดกั้น อยากจะทำเป้าหมายตัวเองให้สำเร็จ อยากจะทำสิ่งนี้ก่อน ถ้าคุณกำลังมีคนรักคู่ครองก็ช่วงนี้คุณก็หลงไหลกันมากค่ะ โอ้โห หลงไหลชนิดแบบติดกันหนึบเลยค่ะ ใครจะชวนไปไหนไปโน่นไปนี่ไม่ไป อยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กับคนที่รักไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใคร อยากอยู่กันแค่สองคน แต่ถ้าคุณทำงานนะคะ คุณก็จะทำแต่งานของคุณนั่นแหละค่ะ ไม่สนใจใครหรอกใครจะด่าใครจะนินทาก็ช่างเขาฉันจะทำงานของฉัน คือนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณทำแล้วสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก ไม่ใช่ว่าคนที่เข้าหาคุณคุณจะไม่สนใจนะคะ คุณก็คิดพิจารณาเหมือนกันแหมหูก็ได้ยินอยู่นะ ถึงตาฉันจะมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ แต่หูฉันก็รับฟังนะ สัญชาตญาณฉันก็รู้นะว่าใครเดินเข้าเดินออก ใครมาทักทายใครมาว่าอะไรยังไง แต่คุณ balance ได้ดีไงคะ คุณ balance ความคิดคุณสามารถทำงานพร้อมๆกันได้2-3อย่างเลยนะคะ เพราะว่าหรือจะมากกว่านั้นค่ะเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะลุยงานพร้อมทีเดียวแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ สมมุติว่าถ้าหัวหน้าให้งานคุณทำ3-4อย่างพร้อมกันนี่โอ้โหคุณจัดระดับงานได้ดีงานอัน เพราะคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะ เพราะคุณเป็น The High Priestess The High Priestess เป็นผู้หญิงที่ดูเรียบร้อย เป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นผู้หญิงที่ balance หยินและหยาง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มีสมาธิดีมาก เป็นคนที่อย่างรู้ เป็นคนที่รู้ทุกอย่างค่ะ รู้ทุกอย่าง เอาอยู่ทุกอย่าง เอาง่ายๆก็คือเอาอยู่ทุกสถานการณ์ค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบว่าปรับสมดุลทั้งขาวและดำได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยค่ะ แถมยังเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่น แล้วที่สำคัญคุณรักความเป็นธรรม แต่ในภาพลักษณ์ของคุณภายนอกคุณจะ ดูเป็นคนที่อ่อนหวานหรือเป็นคนที่นุ่มนวล เป็นคนที่ นิ่งๆ แต่ว่าคุณเป็นคนที่โอ้โหรู้ทุกอย่างนะคะ คุณรู้หมดนะคะ ใครจะมาไหมไหนใครจะทำอะไรคือ แต่ถ้าเกิดไม่มายุ่งวุ่นวายกับคุณ ถ้าเกิดไม่ล้ำเส้นคุณ คุณจะปล่อยให้เขาทำค่ะ จะพูดก็พูดไป ถ้าเธอมีปัญญาพูด จะทำอะไรก็เรื่องของเธอ แต่อย่ามาล้ำเส้นแค่นั้นเองค่ะ ถ้าล้ำเส้นเมื่อไหร่ก็จะเจอไฟทันของคุณปะทะเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือพลังงานของคุณนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ถ้าคุณได้รักหรือได้ทำอะไรแล้วคุณจะทำคุณจะติดหนึบเลยค่ะ คุณจะชอบสิ่งนั้นมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ โอ้โห อารมณ์คุณในช่วงนี้คือ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเพศก็คือ อารมณ์ช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์ความต้องการทางด้านกายของคุณอาจจะเยอะนะคะ ช่วงนี้เพราะเป็นพลังงานไฟแห่ง ความสุขไฟแห่งความรักไฟแห่ง สิ่งที่เรียกว่า เป็นธาตุไฟนะคะธาตุไฟของ ก็ให้ควบคุมให้ดีแล้วกัน ถ้าเราเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เราก็อย่าไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรมแค่นั้นละค่ะ กับคนรักคู่ครองเราก็ไม่เป็นไร แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นที่ผิดศีลธรรมก็ให้เราระมัดระวังนะคะ เพราะสิ่งนี้ถ้าพลาดไปแล้วเราเรียกกลับคืนมาไม่ได้ เพราะพลังงานช่วงนี้คุณจะเป็นพลังงานที่มีเสน่ห์มาก เสน่ห์จะขยับเขยื้อนอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นหุ่นลักษณะแบบใดเพราะว่าอะไร เพราะคุณมีออร่ามาจากข้างในนะคะ คุณมีพลังมาจากข้างใน คุณมีแสงมาจากข้างในค่ะ แสงบารมีของคุณเกิดค่ะนี่แหละค่ะแล้วก็เลยทำให้คุณดูมีเสน่ห์น่าหลงไหลแค่พูดแค่ขยับตัวก็ยัง น่าทวินหาเหลือเกินคือนี่คือพลังงานของคุณสับเปลี่ยนเป็นท่านหญิงท่านชายนะคะในช่วงนี้จะเกิดเป็นแบบนี้พลังงานของคุณแล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยคนที่หาเรื่องคุณนะคะเขาเห็นพลังงานอะไรในตัวคุณช่วงนี้มาดูซิเขาจะมองเห็นเหมือนอย่างที่ไพ่บอกตัวตนของคุณไหม ฝนก็ตกนะคะเพื่อนๆหนาวฝนตกหวัดก็ยังไม่หาย <coughs> เป็นไม่หาย มาดูซิคนที่หาเรื่องคุณ มีธาตุอะไร อ้าว ไงเป็นเงี้ย <laughs> นี่แหละเพื่อนๆแม่หมอก็อุตส่าห์ลุ้นนะคะว่า คนที่หาเรื่องคุณเขาเห็นพลังงานอะไรในตัวตนของคุณไพ่กลับออกมาแบบ ทำให้แม่หมอแบบอ้าว <laughs> คนที่หาเรื่องคุณนะคะเขามองเห็นพลังงานอะไรของคุณ เป็นโชคชะตานะคะ เป็นโชคชะตาเป็นโชคชะตาเป็นผลของการกระทำ เป็นโชคชะตาเป็นผลของการกระทำเป็นเส้นทางที่คุณเลือกเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นก็หมายถึงว่า คนที่คอยแต่จะหาเรื่องคุณเนี่ยค่ะเขาเห็นพลังงานอะไรในตัวตนของคุณในช่วงนี้พลังงานที่เขาเห็น เป็นพลังงานของบารมีค่ะบารมี บารมีสิ่งที่คุณทำแล้วก็เป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ของความบริสุทธิ์ของความนิ่งนิ่งสงบสงบสงบจริงๆค่ะคือไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครอยู่ด้วยแล้วเย็นอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่แล้วคือพูดคุยแล้วมีความสุข ปรึกษาหารือได้เป็นคนที่ฉลาดคิดเป็นคนที่ตัดสินใจดีเป็นคนที่รู้เท่าทันทุกคนแต่เป็นคนที่นิ่งนิ่งมากจนบางทีก็เดาทางไม่ออกไม่รู้ว่าที่นิ่งเนี่ยนิ่งจริงๆหรือแกล้งนิ่งหรือไม่รู้ว่าที่นิ่งเนี่ย เป็นเพราะว่า ฝึกสมาธิเยอะหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครหรือเป็นแค่คนหยิ่งๆนี่คือพลังงานของคนที่เขาคอยแต่หาเรื่องคุณเขามองเห็นพลังงานของคุณนะคะเขามองเห็นว่าคุณช่วงนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน <coughs> โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะคะถ้าเป็นหัวหน้างานช่วงนี้รู้สึกคุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแบบกระทันหัน เรื่องครอบครัวก็ว่าได้หรือมีอดีตที่เจ็บปวดเคยเดินจากกันไปโน่นก็ว่าไปโน่นแหละแล้วก็อาจจะมีปัญหากับคนรักหรือว่าอาจจะมีคนรักคู่ครองเข้ามาเยอะเลือกไม่ได้ไหมช่วงนี้คือคนที่เขาหาเรื่องคุณนะคะเขามองเห็นพลังงานของคุณหลากหลายรูปแบบมากเป็นทั้งบางทีก็เดาทางได้บางทีก็เดาทางไม่ได้บางทีเขาก็บอกคุณมีปัญหากับครอบครัวบางทีเขาก็บอกว่าคุณนะคะเป็นคนที่ร่ำรวยคือเขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้ทิศทางของคุณเพราะว่าอะไรเพราะไพ่ของคุณเมื่อกี้ที่แม่หมอเปิดขึ้นอ่ะเป็นไพ่ของความนิ่งจริงๆค่ะนิ่งไม่ยุ่งกับใครแต่คุณขึ้นธาตุไฟนะในขณะภายนอกคุณนิ่งแต่อย่าล้ำเส้นเพราะอะไรไพ่ใบนี้ก็ เตรียมฟันเช่นเดียวกันค่ะถ้าอะไรทำไม่ถูกคุณก็กล้าสวนกลับเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่สิ่งที่เขามองพลาดลิ้นพันสิ่งที่เขามองคุณพลาดมีอยู่อย่างหนึ่งเขากลับมองเห็นว่าคุณเย็น มองเห็นว่าพลังงานของคุณช่วงนี้เย็นนะเย็นไม่ค่อยใจร้อนเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรเป็นคนที่ใสๆเป็นคนที่แล้วแต่โชคชะตาต่อให้จะเข้าบุญทำบุญกุศลใส่บาตรสมาธิฝึกสมาธิแต่ว่าอีกด้านหนึ่งของคุณก็คือเหมือนเด็กน้อยเหมือนคนที่ ยังไม่รู้อะไรอย่างนี้นะคะยังไม่รู้อะไรเป็นคนที่แล้วแต่อะไรจะเกิดขึ้นนี่แหละค่ะถ้าเกิดเป็นหัวหน้าเขาก็จะบอกคุณเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่องเลย เห็นพลังงานช่วงนี้เขาบอกว่าโอ้โหคุณไม่มีวุฒิภาวะในการเป็นหัวหน้าใจร้อนตัดสินใจไม่ได้มักจะทำอะไรพลาดเขาก็จะมักจะพูดกันอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรักคู่ครองนะคะคนรักคู่ครองของคุณช่วงนี้เขาก็จะมองว่าโอ้โหช่วงนี้คุณเนี่ยใช้อำนาจบารมีของการเป็นภรรยาหรือเป็นสามีนี่ได้แบบ <laughs> ต้องฟังฉันสิที่รัก ฉับๆเลยในช่วงนี้ ครอบครัวคุณเขาก็เข้าใจนะคะว่าอารมณ์ของคุณคงจะรับภาระหนักมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณก็เลยดูช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ control ครอบครัวคนรักคู่ครอง ทุกสิ่งทุกอย่างหน่อยในช่วงนี้ก็คือจะเป็นผู้นำแบบเด็ดขาดเป็นผู้นำแบบตัดสินใจแบบเด็ดขาดไม่ค่อยจะฟังคนที่ตัวเองรักเท่าไหร่คือ ต่อให้ภายนอกจะดูนิ่มๆติมๆดูใจดีดูเย็นนะคะแต่ข้างในนี่โอ้โหอีโก้ทั้งอีโก้ทั้งความดื้อทั้งสิ่งที่คือถ้าฉันใช่บอกใช่ถ้าไม่ใช่คือบอกไม่ใช่นี่แหละค่ะคือสายตาของคนที่หาเรื่องคุณเขามองคุณเป็นแบบนี้ซึ่งพลังงานเมื่อกี้ที่แม่หมอเปิดของคุณน่ะเป็นภายนอก ที่เห็นจะเป็นคนที่มีออร่าใช่ไหมล่ะส่วนภายในน่ะของคุณพร้อมปะทะเหมือนกันนะคือไฟนะคะเขาก็มอง ขาดอยู่นิดนึงนะก็คือช่วงอารมณ์ร้อนอารมณ์ที่แบบ ช่วงนี้จะหุนหันพลันแล่นเนี่ยแหละค่ะคือคนที่เขามองคุณแล้วเมื่อเขาเห็นคุณเป็นแบบนี้แล้วเขาคิดจะเข้ามาหาเรื่องคุณไหมมา <coughs> เมื่อเขาเห็นคุณอยู่ในพลังงานแบบนี้แล้วเขายังกล้าที่จะเข้ามาหาเรื่องคุณไหมมาดูซิ <laughs> เห็นพลังงานไพ่แล้วก็แหม่ <laughs> รู้จักเอาตัวรอดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เครียดเลยเหรอ <coughs> เมื่อเขาเห็นพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นแบบนี้เขายังกล้าจะมาหาเรื่องคุณไหม โอ้โหคิดหนักเครียดเลยค่ะ เครียดเลยกูจะเข้าทางไหนโอ้ขอโทษพูดไม่เพราะ ฉันจะเข้าทางไหนเนี่ย เดาทางคุณไม่ออกแล้วสิคะรู้ค่ะเขาก็พอจะเดากิริยาของคุณออกนะคะแต่ว่าคือเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้แน่ว่า ช่วงไหนคุณจะปะทะ <laughs> ช่วงไหนคุณจะปะทะไฟใส่เขาเพราะว่าเห็นนิ่งๆแบบนั้นบางทีคุณเป็นคนที่ไม่พูดแต่ถ้าคุณได้ปล่อยพลังออกมานี่คือเขาก็เตรียมตัวไม่ทันเช่นเดียวกันแล้วถามว่าเขาจะทำอะไรไหมเขานะคะไม่กล้ายุ่งกับคุณหรอกค่ะเขาก็แค่จะได้ทำเสียงมุ้งเมี่ยมมุ้งเมี่ยมอยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละแต่ถามว่าจะเข้ามาปะทะกับคุณไหมจะมาหาเรื่องไหมจะทำนะคะไม่กล้าค่ะเพราะว่าอะไรถ้าคุณรู้นะคะโอ้โห คุณไม่ปล่อยค่ะ คุณสายฟ้าพาดฟาดเลยพุ่งเลยค่ะ ดูเถอะค่ะ วิ่งชนแหลกเลย ขนาดเมื่อกี้ที่แม่หมอเห็นพลังงานไฟของคุณพร้อมปะทะอย่าเข้ามาช่วงนี้ ถึงแม้ฉันจะอยู่ในศีลธรรม แต่ฉันก็ไม่ยอมนะที่จะมาล้ำเส้นมาล้ำเขตมาล้ำ safe zone ที่ฉันอยู่นี่คือคุณค่ะ ซึ่งโอ้โหแล้วที่สำคัญนะคะคุณเป็นคนไม่ยอมใครนะคะ ไม่ยอมนี่หมายถึงว่า ถ้าอันไหนที่คุณยอมได้คุณยอมแต่ถ้าอันไหนที่มันเกินไปนะคุณก็ต้องปกป้องตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่อิสระทางความคิด คุณไม่ชอบให้ใครมากัดมากฎเกณฑ์ว่าจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้ คุณรู้หน้าที่ของคุณ คุณรู้ว่าคุณจะทำอะไร คุณมีสติปัญญา คุณรู้ว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ผิด เพราะฉะนั้น คนที่จะมาหาเรื่องคุณเขาก็เลยหาจังหวะเข้ามาหาคุณไม่ได้ เพราะคุณ balance ได้ดีมากค่ะ แล้วคุณเข้มแข็งมาก เข้มแข็งอย่างเดียวไม่พอนะคะ ถ้าคุณมีคนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองของคุณก็ดีด้วย ครอบครัวของคุณก็ดีด้วย คือมีการช่วยเหลือ มีการแบ่งปันกันเป็นถึง The Sun นะคะ คือ พลังงานพร้อมจะให้กำลังใจกันให้ความช่วยเหลือกันอยู่เสมอ นี่แหละค่ะ คือคนที่หาเรื่องเขาก็เลย โอ้โห ถ้าเกิดเป็นในหน้าที่การงานก็คือคุณก็ถ้าเกิดเขาเป็นใครสักคนที่อยากจะกลั่นแกล้งคุณ คุณก็มี big boss ที่ใหญ่กว่านั้นที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะเพราะว่าอะไร คุณเป็นคนไม่ยุ่งกับใคร แต่ถ้าคุณทำคุณทำเต็มที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพอจริงๆนั่นนะคะ คุณไม่ไป หาตัวช่วยหรอกค่ะ คุณจัดการเองแล้วคุณเคลียร์เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ แล้วผู้ใหญ่ก็เห็นด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน คุณไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สุดๆแล้ว ถ้าคิดว่าโอเค ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณไม่แฟร์สำหรับคุณ คุณก็พร้อมตัดพร้อมไป คือคุณเด็ดขาดมากค่ะ เด็ดขาดจนขนาดคนที่เป็นใหญ่ๆโตๆเขาก็ไม่กล้ายุ่งกับคุณเพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ทำงานดีมาก เพราะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างาน คุณก็ให้ความเป็นธรรมกับลูกน้อง คุณไม่ชอบให้ลูกน้องมาเลียแข้งเลียขาหรอกค่ะ แล้วคุณแฟร์มากๆ คุณมีความยุติธรรมมากๆ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะคะ ถ้าคุณเป็นกลุ่มคนบริษัทก็คือคุณดูแลลูกค้าของคุณได้ดีมาก คุณให้ความเป็นธรรมทั้งเขาและเรานะคะ นี่แหละค่ะทำไมลูกค้าถึงชอบมาติดคุณหรือลูกค้าถึงชอบมาสนับสนุนคุณอยู่เรื่อยๆเพราะอะไร เพราะว่าการที่เรามีใครสักคนที่ไว้ใจนะคะ ช้าๆแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปด้วยกันนานๆอย่างนี้ดีค่ะ ดีกว่าแบบโอ้โหทำมาหลอกลวงไม่สุจริตแล้วก็ตุ้มเดียวแล้วก็หายไปหมดเลยอย่างนั้นก็ไม่ดีนี่แหละค่ะ คือพลังงานของคุณแล้วที่เขาไม่กล้าหาเรื่องคุณ เพราะว่าเขาต้องรีบปิดกั้นตัวเองเลยค่ะ เขาก็ต้องรีบปิดกั้นตัวเองหลบไปก่อนหลบไปก่อนช่วงนี้คือ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณเขาเดาทิศทางไม่ค่อยได้ บางทีเขามองว่าคุณใจเย็นคุณกลับโอ้โห ไม่ยอมคนซะงั้น ดื้อๆทำให้เขาไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่คุณนะคาดการณ์เขาได้ คุณนะรู้ว่าเขาคิดอะไร แต่เขานะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรนี่แหละค่ะคือเพราะว่าอะไรเพราะคุณเป็น The High Priestess นะ High Priestess คือคน balance หยินและหยางคนที่เฉลียวฉลาด คนที่สามารถมี sense หรือคนที่สามารถมองจิตใจมองความรู้สึกหรืออ่านความรู้สึกของคนอื่นได้ฉะฉานกว่าคนอื่นนะคะ ก็เลยทำให้คุณได้เปรียบข้อนี้แหละค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณมีพลังงานของความที่ของคนที่อาจจะเป็นคนที่คนรู้จักเยอะ มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนพ้องเยอะ เป็นคนในสื่อออนไลน์ หรือจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณก็เด่นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนผ่านโซเชียลอะไรเพียงแต่ว่าไม่ว่าคุณจะไปอยู่ณสถานที่ไหน คุณก็ดูโดดเด่นดูเหมือนเป็นคนเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่ใครๆก็แบบคือดึงดูดพลังงานนั้นเข้าหานะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงานของบารมี แล้วก็มีพลังงานของออร่าในตัวตนของคุณที่แม่หมอได้ดูให้คุณเมื่อกี้ว่า ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเสน่ห์ดึงดูดอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาเสน่ห์ชนิดแบบว่า ถ้าใครได้เข้าใกล้หรือถ้าคุณได้ลุ่มหลงอะไรแล้วก็โอ้โหช่วงนี้นั่นแหละค่ะทำไมแม่หมอถึงบอกให้ระวังเสน่ห์นะคะ มีได้นะคะ แต่ก็เป็นภัยสองด้านถ้าเราขาดสติ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณหรือมาหาเรื่องคุณในช่วงนี้ก็เพราะว่า คุณเป็นคนที่ช่วงนี้รู้สึกจะได้รับความช่วยเหลือ หรือไม่งั้นคุณก็เป็นคนที่ชอบทำบุญเยอะมาก ชอบทำบุญแล้วชีวิตของคุณช่วงนี้รู้สึกว่าจะผ่อนคลายจะเจอตัวตนตัวเองคือได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็เลยทำให้คนที่จะหาเรื่องคุณเนี่ยเขาต้องปกป้องตัวเองก่อนเพราะ ที่เขาต้องปกป้องตัวเอง เพราะว่าเขาส่งพลังงานอะไรไปคุณก็รู้หมดค่ะ สุดท้ายแล้วตัวเองก็มานั่งเครียดอย่างนี้นะคะ จะกลั่นแกล้งคุณทางเรื่องหน้าที่การงานเขาก็เจอเอง จะกลั่นแกล้งทางด้านคำพูดเขาก็เจอเองค่ะเขาก็เจอเองนั่นแหละเขาก็เลยคิดว่าพลังงานของเขาช่วงนี้คือเขาไม่สามารถคาดการณ์หรือเดาทิศทางของคุณได้ เขาก็เลยจำเป็นต้องปิดกั้นตัวเองออกจากคุณก่อนช่วงนี้หลบภัยไปก่อนโอ้ แม่ถ้าคิดดีแล้วก็ไม่เห็นจะต้องอะไรเลยเนาะ <coughs> มาค่ะ มาดูครูบาอาจารย์อยากจะบอกแล้วก็แนะนำอะไรกับคุณนะคะ พูดไปเสียงก็จะไม่รอดแล้ว โอ้ย อุตส่าห์พัก2 วันแล้วนะคะเพื่อนๆ มาอีกแล้ว ว้าวครูบาอาจารย์อยากจะบอกแล้วก็แนะนำอะไรกับคุณ ท่านอยากจะบอกว่า โชคชะตาของคุณนะคะ โชคชะตาของคุณนะคุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดีลีเบอร์คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ท่านรักและก็เอ็นดูคุณมาก ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจอกับมันบุคคลเจ้าเล่ห์คนที่คอยแต่จะมาหาเรื่อง หรือคนที่คอยแต่จะกลั่นแกล้ง หรือคนที่คอยแต่จะใส่ร้าย หรือคนที่จะคอยมาขัดขาขัดผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างมาแบบหน้าซื่อใจคดดูตาเขาบ้องแบวจริงๆนะคะ <laughs> ตาบ้องแบวแต่แฝงไปด้วย โอ้โห ความเจ้าเล่ห์ <coughs> ความเจ้าเล่ห์ค่ะ ความเจ้าเล่ห์ของมนุษย์ ท่านอยากจะบอกคุณว่า อันนี้คุณไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ คุณไม่ต้องกังวลเพราะอะไร เพราะคุณมีสัญชาตญาณที่ดี คุณมีเซนส์สัมผัสที่ดี แล้วที่สำคัญนะคะ คุณยังมีครูบาอาจารย์ คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในคุณงามความดีหรือศีลธรรม เพราะฉะนั้นที่คุณมีครูบาอาจารย์คอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ให้เส้นทางที่คุณเดิน ให้เส้นทางที่คุณเลือก ให้สิ่งที่คุณทำไม่ว่าอะไรในเส้นทางนั้นที่เป็นของคุณ ที่คุณจับต้องและทำอยู่ทุกวันนี้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเป็นเพราะบารมี บารมีคุณงามความดีที่คุณสร้างสะสมมา จนก่อเกิดให้คุณนะคะ มีหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ ถ้าช่วงนี้คุณยังไม่มีคุณจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ในช่วงใกล้สิ้นปีนะคะ เพราะว่าอะไรบารมีที่คุณสะสมนะคะ เปล่งประกายออกมา เปล่งประกายความเฉลียวฉลาด เปล่งประกายออร่า เปล่งประกายความสุข แม้เส้นทางที่คุณเดิน สิ่งที่คุณเลือกทำเลือกปฏิบัติ หรือกับผู้คนหลาย ๆ คนที่เข้ามาอาจจะมีทั้งดีและไม่ดี ท่านบอกว่าคุณเอาอยู่หมดค่ะ เพราะอะไร เพราะว่านี่คือบารมีที่ส่งเสริมให้คุณมีสติปัญญา ให้คุณรู้เท่าทันคนที่จะมากลั่นแกล้งคุณหรือจะมาหาเรื่องคุณค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณไม่ต้องวิตกกังวลแต่ก็ไม่ประมาทนะคะ เส้นทางที่เราเดินนะคะ อาจจะมีบ้างที่เหน็บหนาว อาจจะมีบ้างที่ขรุขระอาจจะมีบ้างที่เราก็อาจจะเผลอไปทำพลาด แต่เส้นทางนี้นะคะ จะถูกอบอุ้มด้วยสติปัญญาและครูบาอาจารย์ และสัญชาตญาณความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้ฟังเสียงของหัวใจเสียงสัญชาตญาณตัวเองนะคะ ในยามใดที่คุณมีเรื่องที่ต้องให้ตัดสินใจ ซึ่งเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ให้เชื่อเซนส์สัมผัสของตัวเอง แล้วคุณจะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำนี่คือครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะบอกในท้ายคลิปนี้นะคะ เสียงแม่หมอ <coughs> เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ถ้าแม่หมอพูดอะไรไปที่ผิดพลาด แม่หมอต้องขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ และที่สำคัญขอให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรัก และที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs>